จ้า นี่จ้า
สวย
ๆ จ้า ต้นแห้งหมดหลาย มีแต่มดดำพี่น้อง มดก็มดกัดพร้อมเลยนี่จ้า นี่
งามๆ เนาะ
แม่น เขาเอิ้นแหนง แหนงน้ำหมอกเด้อจ้า
ไป ลุย ถูกทั้งคนละ
เจออีกแล้วจ้า สองแหนงจ้า แบบนี้เลยจ้า หมดก็หมด หมดก็หลายพี่น้อง จ้า นี่ แหนง สมเขาเอิ้นแหนงอยู่เนาะ จ้า จ้า อุ้ย อุ้ย อ่อนแท้ พี่น้อง ได้สองหน่อจ้า เจอแต่หน่อๆ ได้มื้อนี้ นี่ หน่อแต่มันก็บ่ได้หน่อใหญ่พี่น้อง หน่อส่ำด้ามพร้านี่ นี่หมด หมดเต็มอันเนี้ยจ้า นี่หน่อสวยๆ เลยจ้า เออ เจอมีแต่หน่องามเนาะมื้อนี้เนาะ เจอมีแต่หน่อสวยๆ พี่น้อง หมด หมดไปหลายๆ จ้า สวยๆ เลยจ้า สวยเลยจ้า หมด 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 หมดจ้า หมดหลายพี่น้อง พัก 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 หมดหลาย หมดหลาย มาตรงเอาหมด มาตรงเอาหมดจ้า จ้า
โอ้ เขามาหักออกไปหมดเลย หน่อเขียว
มันมัด
รู้สึกว่างาม